ตัวอย่างที่3เขาบอกว่า ถ้ากรวยมีปริมาตร135พาย ลูกบาศก์เมตรและมีรัศมี9เมตร จงหาความสูง เขาไม่ได้ถามปริมาตรแล้วนะเขาถามความสูงนะ จากสูตรว่าไงนะเต
เศษ1/3คูณพายอาร์เฮช
ปริมาตรกรวยเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพาย r กำลังสอง h แทนค่าเลยปริมาตรเท่าไหร่โจทย์บอกมาปริมาตรเท่าไหร่
เอกำลังสองตัว
135
135 พาย
ใช่ 135พาย พายก็ติดไว้ไม่ต้องแทนใช่ไหม เพราะเดี๋ยวมันจะตัดกันได้
ครับ
r กำลังสองคือ 9กำลังสองคูณ
81
h คราวนี้ย้ายฝั่งเลย ได้135พาย คูณอะไร คูณ 3ส่วน
คูณ สาม พาย
พายคูณ 81หรือคูณ9คูณ9เท่ากับความสูงเพราะนั้นเราได้ความสูงเท่าไหร่
เก้าคูณเก้า
ตัดพายตัดพาย3ตัด 9
ข้อนี้มันไม่เท่าไหร่นะไม่ปกติ
3ตัดได้อีก3 4 12 3 5 15 9ตัดได้อีก9
ห้า เก้า
1 9 9 5 45เพราะนั้นสูงเท่าไหร่ข้อนี้
เก้าห้า เก้าสี่ สูงห้า
หน่วยเป็น เมตร เพราะนั้นข้อนี้สูง5เมตรเนาะ ใช่ป่ะวรปัตรได้เท่าครูเปล่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ <laughs>
<laughs> ต่อไปตัวอย่างที่4เขาให้หาความสูงเหมือนเดิมเลย หาความสูงเหมือนเดิมสูตรปริมาตรของกรวยว่าไงวรปัตร
เศษ 1/3พายอาร์กำลังสองเฮช
วรปัตรจำสูตรได้เปล่าปริมาตรของกรวย
ครับ ได้ครับได้ครับ
สูตรว่า
เศษหนึ่งส่วนสาม เศษหนึ่งส่วนสามพายอาร์กำลังสองเอชใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง ปริมาตรเขาให้มาแล้วเท่าไหร่ปริมาตร
เยี่ยม อ่านเอาได้180ครับ
180พาย ใช่ป่ะ
ครับ
R เท่าไหร่ R เท่าไหร่ข้อนี้
ใช่ครับ
รัศมีเท่าไหร่ข้อนี้
R คือหกใช่ไหมครับ
ใช่
หกกำลังสอง
6กำลังสอง สูงเขาต้องการหาถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นครูย้ายฝั่งเลย
แล้วก็เอา h ด้วย
180 พาย
ครับ
คูณ3ส่วนพายคูณ6คูณ6อะไรตัดได้ตัดเลยนะ3 1 3 3 2 6พายตัดพาย6ตัด180ได้
พายตัดพาย ครับ
30
ได้
30 2ตัด30ได้
15
เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ
15
15 เมตร ต่อไปเพนนีเพนนีอยู่ปะเนี่ย ฮะ เพนนีอยู่เปล่า
เออทำไมวันนี้เพนนีเงียบแปลก
เออธรรมดาเพนนีต้องเปิดกล้องด้วยนะ เพนนี
อะกิ่ง กิ่งกิ่งอยู่เปล่า
ค่ะ
อ่ะกิ่ง
อยู่ค่ะ
ปริมาตรกรวยอ่ะสุดท้ายเขาถามรัศมีนะ เขาไม่ได้ถามความสูงนะ
ค่ะ
อ่ะ ปริมาตรกรวยสูตรว่าไงนะ
ค่ะ สูตรปริมาตรกรวยเศษ1/3พายอาร์สองกับพายอาร์กำลังสองเฮชค่ะ
ใช่ คราวนี้ปริมาตรกรวย โจทย์บอกมาแล้วเท่าไหร่
200ค่ะ200พาย 200คูณ 22/7
200 พาย เท่ากับเศษ1/3พายใช่ปะ r เท่าไหร่ r ไม่รู้
ค่ะ
โจทย์ต้องการหาใช่ปะ
r กำลังสองเป็นตัวแปรค่ะ
ใช่ h เท่าไหร่
ค่ะ 6ค่ะ
6คราวนี้ย้ายข้างหา r กำลังสอง ถูกไหม200พาย
ค่ะ
3หารอยู่ย้ายขึ้นไป คูณ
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 6พายคูณอยู่ย้ายลงมาเป็น
หาร
หาร
ห้า
6พาย ตัดเลยอะไรตัดกันได้บ้าง 3 1 3 3 2 6พายตัดพาย
พายตัดพาย
พายตัดไป
2ตัด 200เหลือ100
ๆสอง สองร้อย
ได้ r กำลังสอง
สิบ
เท่ากับ
เท่ากับหนึ่ง
เท่ากับ
100
เท่ากับ 100
100
r เดียวเท่าไหร่
อาเดียวเท่ากับ10อาเดียวเท่ากับ 10
อาเดียวเท่ากับ 10ค่ะ
ใช่ เป็นบวกลบ10แต่เราเอาแค่ค่าบวกคือ10ถูกต้อง หน่วยเป็นอะไรเนี่ย รัศมี10เท่าไหร่
เมตรค่ะ
10เมตร